สวัสดีครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มีคนคอมเมนต์มาว่าเสียงผมอ่านมันกระตุกกระตักครับ ตั้งแต่นี้ไปเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นเสียง Google นะครับ ถ้ามันมีข้อผิดพลาดยังไงก็ช่วยรบกวนคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ผมจะได้ปรับปรุงแก้ไขนะครับ นิยาย Monster paradise ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ดาวฟิตเตอร์เป็นดาวห่างไกลธรรมดาที่ตั้งอยู่ชายแดนระหว่างดินแดนมนุษย์กับหุบเหว หลินฮวงเลือกสถานที่นี้เป็นจุดแรกในมหาพิภพตามคำแนะนำของเจ้าแดง สาเหตุหลักมาจากความจริงที่ว่าแม้ดาวจะอยู่ห่างไกล มันก็ตั้งภายในเขตดาวนักล่าปีศาจขององค์กรนักล่าระดับหกเดิมเมื่อดาวนักล่าปีศาจถูกก่อตั้งโดยองค์กรนักล่า หน้าที่หลักมันคือปกป้องพรมแดนระหว่างเผ่ามนุษย์กับหุบเหว รวมถึงการให้สมาชิกขององค์กรตั้งถิ่นฐานเพื่อใช้ทำธุรกรรมและเป็นที่พักชั่วคราว แต่ทว่าด้วยจำนวนคนที่มาเข้าร่วมมากขึ้น ศาลาสมบัติซึ่งเป็นองค์กรระดับหก ก็เล็งเห็นว่ามันทำเงินได้มากและมาสร้างสาขาในเขตดาวเดียวกัน หลังจากนั้นทั้งเขตดาวก็กลายเป็นเจริญรุ่งเรืองจนกระทั่งชุดคลุมขาวมาตั้งสาขาขึ้นเพื่อรักษาความสงบ เขตดาวนักล่าปีศาจกลายเป็นเส้นทางชมวิวพิเศษระหว่างมนุษย์และหุบเหว ปัจจุบันในเขตดาวนักล่าปีศาจรวมถึงดาวฟิตเตอร์ดาวสามสิบแปดดวงมีมนุษย์อาศัยและสร้างเป็นห่วงโซ่ระบบนิเวศสมบูรณ์ ดาวฟิตเตอร์เป็นแค่หนึ่งในดาวธรรมดาเหล่านี้ ถึงกระนั้นระดับความเจริญก็เทียบได้กับเมืองระดับ เอ ในโลกกรวดมันแค่ว่าสิ่งก่อสร้างไม่หนาแน่นเท่าและประชากรก็น้อยกว่า แต่ทว่าผู้บ่มเพาะนั้นมีมากกว่า เมื่อมองรอบๆพวกคุณฟู่ก็สามารถเห็นเทพเสมือนได้ทั่ว ยังมีเทพแท้จริงเดินบนถนนอีกด้วย นอกจากหลินโฮ่วงแล้วทุกคนต่างตกตะลึง ในมหาพิภพมีเทพแท้จริงมากขนาดนี้เชียว คุณฟู่อดถามหลินโฮ่วงไม่ได้ หลินโฮ่วอดยิ้มและส่ายหัวไม่ได้กับคำถามนี้ จริงๆแล้วก็ไม่ครับเขตดาวนักล่าปีศาจตั้งอยู่บนขอบสนามรบจึงมีผู้บ่มเพาะมากกว่า ยิ่งไปกว่านั้นมันยังมีสามองค์กรระดับหกอย่างนักล่าศาลาสมบัติและชุดคลุมขาว รวมถึงองค์กรระดับสี่กับห้าอีกด้วย เจ้ากำลังคิดเลือกดาวนี้เป็นฐานหรือ เฉินเตาถามคนอื่นหันมามองหลินฮวง ใช่ หลินโฮ่วงตอบอย่างใจเย็น ที่นี่อยู่ใกล้กับสนามรบหุบเหว มันเหมาะมากสำหรับการล่ามอนสเตอร์หุบเหว ยิ่งไปกว่านั้นเขตดาวนักล่าปีศาจยังเทียบได้กับเขตดาวระดับห้าขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายการหาข้อมูลหรือการส่งมอบภารกิจทุกอย่างสะดวกสบายมาก ยังมีชุดคลุมขาวที่รับผิดชอบการรักษากฎระเบียบมันปลอดภัยมากในโลกมนุษย์ทั้งหมดจำนวนเขตดาวที่มีสภาพแวดล้อมแบบนี้นับได้ไม่ถึงห้านิ้วด้วยซ้ำงั้นเราควรทำยังไงกันต่อหลินซินอดถามไม่ได้ ไปลงทะเบียนตัวตนเราที่เมืองของชุดคลุมขาวกันก่อน ไม่งั้นเราคงไม่สามารถพักในโรงแรมได้ หลินโฮ่วงพูดต่อ เมื่อเราลงทะเบียนแล้วอย่าเผยว่าเรามาจากโลกกรวดให้กรอกว่าเรามาจากโลกขนาดเล็กหมายเลข เอ็น เอฟ สี่ศูนย์สี่ สำหรับข้อมูลอื่นสามารถกรอกได้ตามปกติ เอ็น เอฟ สี่ศูนย์สี่ คือหมายเลขโลกกรวดเรางั้นเหรอคะ หลินซินาม ไม่โลกกรวดเราไม่ได้ลงทะเบียนอย่างเป็นทางการ หมายเลขนี้คือของโลกขนาดเล็กใกล้ใกล้ที่เชื่อมต่อกับเผ่ามนุษย์ ถ้าเป็นอย่างนั้นเราจะไม่ถูกเปิดโปงเหรอคะ หลินซินรีบถาม ภายใต้สถานการณ์ปกติก็ไม่หลายคนจากโลกมนุษย์ได้ลงทะเบียนตัวตนทุกวัน ตราบเท่าที่เราไม่ทำอะไรผิดปกติ ก็ไม่มีใครจะตรวจสอบมัน หลังให้คำแนะนำหลินโฮ่วงก็รีบพากลุ่มไปดาวพิฆาตมาร อันเป็นฐานทัพของชุดคลุมขาวขั้นตอนการลงทะเบียนราบรื่นมาก หลังกรอกแบบฟอร์มแล้วจะมีการตรวจร่างกายง่ายๆเพื่อยืนยันตัวตนของหลินฮวงและคนอื่น เจ้าหน้าที่ชุดคลุมขาวจะมอบแหวนลักษณะคล้ายแหวนหัวใจจักรพรรดิให้พวกเขา ด้วยเหตุนี้กลุ่มหลินโฮ่วงจึงกลายเป็นพลเมืองของโลกมนุษย์ได้สำเร็จหลังจากที่พวกเขาได้รับแหวนประจำตัวแล้ว หลินฮวงก็นบพวกเขาไปที่ฐานนักล่าเพื่อลงทะเบียนเป็นกลุ่มนักล่า เมื่อทั้งหมดเสร็จสิ้นหลินโฮ่วงก็หาโรงแรมให้ทุกคนเข้าพักตอนนี้เราได้สร้างกลุ่มนักล่าขนาดเล็กแล้ว ทุกคนสามารถเข้าสนามรบโบราณได้ หลินโฮ่วงพูดจบและเหลือบมองหวงอู่จือ เฉินเตาเสี่ยวโม่ระดับพลังพวกเจ้าพอๆกับหวงอู่จือเจ้าสามารถพาเขาไปสำรวจกับพวกเจ้าได้ ในเวลาเดียวกันก็สามารถทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมได้ มันจะดีสุดถ้าพวกเจ้าสามารถยกระดับพลังกันได้ อย่าเสียเวลาทำความเข้าใจกับพลังกตเทพหากยังไม่ถึงระดับเทพเสมือนขั้นเก้า หลังพูดจบหลินโฮ่วงก็หันไปมองหลินซิน อาจารย์ต้าซวน ก็จับกลุ่มกับซินเอ๋อไปสำรวจด้วยกันเถอะ แล้วพี่ละ หลินซินรีบถาม ข้ามี monster อัญเชิญ หลินโฮ่วงยิ่ง ขอข้าสรุปสถานการณ์ปัจจุบันของมนุษย์ในมหาพิภพให้ทุกคนฟังกันก่อน โลกมนุษย์มีสาม ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เจ็ดนิกาย สามดินแดนศักดิ์สิทธิ์คือวังเทพยุทธ วิหารอัศนีบาทและแดนเทวะพวกเขาถือเป็นขุมกำลังระดับเจ็ดที่ปกครองโดยเจ้าเทวะพวกเขายังเป็นขุมกำลังที่แข็งแกร่งสุดในโลกมนุษย์เจ็ด นิกายคือนิกายไท่ชิงนิกายล่องลอยศาลาสมบัติชุดคลุมขาวอชูรานิกายเซียวเหยาและนักล่านิกายไท่ชิงเป็นองค์กรที่แยกตัวมาจากวังเทพยุทธข้าไม่ขอลงรายละเอียดนิกายล่องลอยไม่ใช่สำนักชี มันเป็นองค์กรที่ก่อตั้งโดยผู้บ่มเพาะหญิง องค์กรนี้จะรับเฉพาะผู้หญิง ศาลาสมบัติเป็นองค์การค้าที่ใหญ่สุดในโลกมนุษย์ รวมถึงองค์กรข่าวกรองที่ใหญ่สุด ชุดคลุมขาวเป็นองค์กรจัดการและบังคับใช้ที่ก่อตั้งร่วมกันโดยสามดินแดนศักดิ์สิทธิ์มีพวกระดับสูงจากวังเทพยุทธวิหารอัศนีบาทและแดนเทวะคอยควบคุม อาชูราเป็นองค์กรนักฆ่าและลึกลับมาก นิกายเซียงเหยาคือพันธมิตรผู้บ่มเพาะที่ก่อตั้งโดยผู้บ่มเพาะอิสระและการจัดการก็ละหลวมมากยังมีนักล่ามันคือองค์กรนักล่าที่ใหญ่สุดในโลกมนุษย์และคอยให้ภารกิจนักล่า องค์กรนักล่านี้เชื่อมต่อกับรัฐบาลโลกและสมาคมนักล่าของโลกกรวดใช่ไหม คุณผู้อดถามไม่ได้ ถูกต้อง หลินโฮ่วงพอยักหน้าเมื่อเห็นสีหน้าประหลาดใจของคนอื่น หลินโฮ่วงก็อธิบาย นักล่าคือขุมอำนาจเบื้องหลังรัฐบาลกลาง รวมถึงสมาคมนักล่าในโลกกรวด หลังอธิบายหลินโฮ่วงพูดต่อ แม้เราจะจัดตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้ว ข้าก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบออกไป ล่า นอกจากนี้ยังมีแพลตฟอร์มโซเชียลมากมายที่ควรลงทะเบียน หลังหลินโฮ่วงพูดจบเขาก็รวบรวมข้อมูลต่างๆและส่งให้ทุกคน Monster paradise หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง หลังมอบหมายงานให้พวกหลินซิน หลินโฮ่วงก็รีบติดต่อเจ้าแดงสถานการณ์ของไคลี่ในเผ่าเนฟิลิกยังน่ากังวล ข้าจัดการธุระทางข้าเสร็จแล้ว ทางเจ้าละไม่ดีนักเจ้าแดงตอบก่อนหน้านี้ไคลี่เลื่อนเป็นระดับเทพสูงสุดได้ เมื่อข่าวหลุดออกไป บุตรเทวะจากองค์กรระดับเจ้าเทวะก็มาสู่ขอทันที ตามสถานการณ์ปัจจุบันมันเป็นแค่เรื่องของเวลาก่อนเผ่าเนฟิลิกจะตกลงเรื่องการแต่งงาน หลินโฮ่วงรู้เกี่ยวกับการเลื่อนเป็นเทพสูงสุดของไคลี่ เขาไม่แปลกใจเลย เพราะเผ่าเนฟิลิกคือเผ่าระดับหกขั้นสูงสุดด้วยทรัพยากรของพวกเขาบวกกับพรสวรรค์และศักยภาพของไคลี่ นี่ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจแม้กระทั่งภายในองค์กรระดับเจ็ดเทพสูงสุดก็มีศักยภาพพอจะเป็นบุตรเทวะ นี่ทำให้องค์กรระดับเจ็ดมากมายเต็มใจใช้บุตรเทวะของพวกเขาเพื่อสู่ขอไคลี่ เมื่อได้ยินคิ้วของหลินโฮ่วงก็ขมวดเล็กน้อยนี่ไม่ใช่ข่าวดี งั้นข้าจะเรียกพวกเจ้ากลับมาเดี๋ยวนี้ ก่อนเจ้าแดงจะได้ตอบ การแจ้งเตือนของเสี่ยวเฮยก็ผุดขึ้นตรงหน้าหลินฮวง มันไม่เป็นที่แนะนำสำหรับการเรียกการ์ดมอนเตอร์ทั้งสองกลับเผ่าเนฟิลิกถูกพิทักษ์โดยกึ่งเจ้าเทวะที่น่าจะไม่ยอมให้ไคลี่หายไปภายใต้จมูกเขา ถ้าไคลี่เกิดหายไปอย่างไร้ร่องรอย เผ่าเนฟิลิกจะต้องพยายามออกล่านางแน่ อาจเต็มใจจ่ายราคาสูงเพื่อขอให้เจ้าเทวะจากองค์กรอื่นช่วยกันค้นหา ตราบเท่าที่มีเบาะแสเล็กน้อยทิ้งไว้ มันคงหลบหนีการตรวจจับของพวกเขาไม่ได้ ทันทีที่หลินโฮ่วงอ่านการแจ้งเตือนของเสี่ยวเฮยจบ เขาก็รีบถามเจ้าแดง งั้นเจ้ามีทางออกอื่นไหม หลินฮวงถาม ข้ารู้หลายวิธีแต่ส่วนใหญ่เป็นแค่ทางแก้ชั่วคราว ไม่สามารถแก้ปัญหาหลักตัวอย่างเช่นกลยุทธ์อย่างการแกล้งตายด้วยจักจั่นทองคำ ต่อให้ข้าคิดแผนทุกประเภทอย่างไรที่ติ มันก็อาจเป็นแค่การละเล่นของเด็กต่อหน้าเจ้าเทวะผู้เห็นผ่านทุกอย่างได้ เว้นแต่ระดับพลังของข้าจะเท่ากับพวกเขา ไม่มีทางออกอื่น ปัจจุบัน ข้าสามารถคิดได้แค่ทางเดียวเพื่อช่วยเหลือไคลี่ เจ้าแดงหยุดก่อนพูดต่อ นั่นคือทำให้ไคลี่เลื่อนเป็นมอนสเตอร์ชั้นหกระดับจิตวิญญาณแท้จริง เมื่อไคลี่กลายเป็นชนชั้นจิตวิญญาณแท้จริง สถานะของนางในเผ่าเนฟิลิกจะไม่ใช่เบี้ยไว้เพื่อสานสัมพันธ์อีกนางจะมีสิทธิ์พูดนางอาจได้รับการเลี้ยงดูให้เป็นผู้นำเผ่าคนต่อไป เผ่าเนฟิลิกจะไม่มีทางยอมให้จิตวิญญาณแท้จริงภายในเผ่าตัวเองแต่งงานกับคนนอกเด็ดขาด พวกเขาจะทุ่มเททั้งหมดเพื่อฝึกฝนนาง ให้นางชักนำเผ่าเนฟิลิกแต่ทว่าแม้วิธีการนี้จะแก้ปัญหาการแต่งงานได้ แต่มันก็ยังมีผลการยกระดับสถานะของไคลี่จะทำให้นางยิ่งออกเผ่าเนฟิลิกได้ยากกว่าเดิม เจ้าแดงอยู่จริงๆแล้วต่อให้นางไม่เลื่อนเป็นชั้นหกมันก็ยังยากมากสำหรับนางที่จะออกเผ่ามาได้เทียบกับปัญหาทั้งสอง ปัญหาการแต่งงานกดดันเรามากกว่า ตามสถานการณ์ปัจจุบันไคลี่คงทนได้ไม่นานถ้าบุตรเทวะคนแรกจากองค์กรระดับเจ็ดมาถึงเผ่าเนฟิลิกจะต้องตอบตกลงโดยไม่ลังเลแน่ ต่อให้มันเป็นบุตรเทวะคนที่สองหรือสาม โอกาสที่พวกเขาจะตอบตกลงก็สูงเช่นกัน งั้นเจ้ากำลังเสนอว่าเราควรหาทางให้ไคลี่เลื่อนเป็นชั้นหกก่อนและค่อยหาทางพานางออกมาทีหลังสินะ ใช่ เจ้าแดงพอยักหน้าอีกครั้งจริงๆแล้ว ถ้าเราไม่นำเรื่องแต่งงานมาพิจารณา ไคลี่คงได้รับการปฏิบัติเหมือนเจ้าหญิงในเผ่าเนฟิลิก สำหรับการนำนางออกมาเราสามารถคิดหาทางแก้ได้ทีหลัง เรื่องเร่งด่วนตอนนี้คือการจัดการกับการแต่งงาน หลินโฮ่วงเงียบไปกนพยักหน้า ตราบเท่าที่ข้าเลื่อนเป็นเทพแท้จริง อำนาจข้าจะเพิ่มขึ้นอีกครั้งเวลานั้นข้าสามารถช่วยให้ไคลี่เป็นชั้นหกได้แต่หลังระดับบรรพกาล การเพิ่มชนชั้นจะไม่ได้เพียงพาแค่การ์ดเลื่อนขั้น แต่ยังต้องมีวัตถุดิบอื่น อีกสักพักข้าจะส่งรายชื่อวัตถุดิบให้เจ้า เจ้าสามารถเริ่มเตรียมการได้ก่อน ส่วนทางข้าข้าจะเลื่อนเป็นเทพแท้จริงให้เร็วที่สุด ก่อนไคลี่จะเลื่อนเป็นชั้นหกพยายามหาทางถ่วงเวลาไว้ หลินโฮ่วงไม่คิดว่าสถานการณ์ของไคลี่จะร้ายแรงขนาดนี้ ตอนแรกเขาไม่คิดว่าการปล่อยไคลี่กลับเผ่าจะกลายเป็นเรื่องแย่ แต่ไม่คิดเลยว่าเผ่าเนฟิลิกจะยอมเสียสละนางเพื่อผลประโยชน์ เรื่องนี้ยังทำให้เขาต้องเร่งยกระดับความสามารถ หลังจบการสนทนากับเจ้าแดงหลินโฮ่วงก็ส่งจิตสำนึกไปในตัวทำการค้นหาอย่างรวดเร็ว เมื่อการ์ดมอนสเตอร์ปรากฏในร่างมอนสเตอร์จะมีภาพที่สอดคล้องภายในตัวหลินฮวง บนภาพที่แทบจะโปร่งใสเขาสามารถเห็นข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับการ์ดมอนสเตอร์ได้ ในไม่ช้าเขาก็พบการ์ดของไคลี่และตรวจสอบมัน การ์ดมอนสเตอร์ ไคลี่ ความหายากเทพสูงสุดเงื่อนไขการยกระดับการเลื่อนขั้นระดับห้า ห้าใบเลือดของเจ้าเทวะผู้ใช้กลิ่นไอสายฟ้า หนึ่งหยดเลือดของเทพสวรรค์ผู้ใช้บัญญัติสายฟ้า สิบหยดหัวใจของนางฟ้า นางฟ้าชั้นห้า สิบสองชิ้น แค่เหลือบมองวัตถุดิบหลินโฮ่วงก็ปวดหัวแล้วไม่นับการ์ดเลื่อนขั้นเขารู้สึกว่าแม้แต่เผ่าเนฟิลิกก็ยังยากจะรวบรวมวัตถุดิบเหล่านี้เขาอดคิดไม่ได้ว่าความยากของพวกไปจะเป็นอย่างไรไคลี่มีเผ่าเนฟิลิกหนุน เขาไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับนางสำหรับมอนสเตอร์ตัวอื่นเขากลัวว่าในฐานะเจ้านายมันเขาต้องหาทางได้รับวัตถุดิบส่วนใหญ่ด้วยตัวเองเมื่อคิดเขาก็ยิ่งกดดันแถมพวกชาโคเองก็ต้องการวัตถุดิบสำหรับเลื่อนขั้นด้วย ยิ่งไปกว่านั้นมีการ์ดมอนสเตอร์แบบชาโคกว่าสามสิบใบที่กำลังรอเลื่อนเป็นชั้นห้าเมื่อคิดถึงจุดนี้หลินโฮ่วงก็ไม่กล้าคิดต่อเขาสะบัดไล่ความคิดฟุ้งซ่านออกไปทำการคัดลอกรายชื่อวัตถุดิบและส่งมันให้เจ้าแดง Monster paradise ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม หลังสิ้นสุดการสนทนากับเจ้าแดง หลินโฮ่วงก็ครุ่นคิดอยู่พักหนึ่ง ตัดสินใจออกกล่าว โยนเรื่องอื่นทิ้งไปให้หมดก่อน วันนี้ให้จดจำสารานุกรมมอนสเตอร์ที่เรากำลังจะไปล่ากันก่อนในตอนเช้า หลังส่งข้อความไปยังกลุ่มแชทที่ตั้งขึ้นใหม่ หลินโฮ่วงก็แท็กทุกคน เกิดอะไรขึ้น ทำไมต้องรีบร้อนขนาดนี้ คุณฟู่ถาม เขาเพิ่งกลายเป็นเทพแท้จริงไม่นานและยังปรับตัวเข้ากับความแปลกใหม่ของการมามหาพิภพ เขาเพิ่งเริ่มผ่อนคลายไม่คิดว่าหลินโฮ่วงจะดึงกำหนดการล่าให้เร็วขึ้น ไคลี่เจอกับปัญหา ข้าต้องเพิ่มระดับพลังข้าให้เป็นเทพแท้จริงโดยเร็วที่สุด หลินฮวงอธิบาย เมื่อเข้าสนามรบโบราณพวกเจ้าไม่จำเป็นต้องฆ่ามอนสเตอร์หุบเหวจำนวนมาก จุดสนใจหลักคือการทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อม ในความเป็นจริง หลินโฮ่วงสามารถเข้าสนามรบโบราณทั้งหมดเองได้ แต่เขาไม่สบายใจเล็กน้อยที่จะปล่อยพวกหลินซินให้เข้าสนามรบโบราณเองโดยไม่มีเขาคุม ดังนั้นหลังไตร่ตรองเขาจึงสั่งให้ออกเดินทางล่วงหน้า หลังคุยกันในกลุ่มอีกเล็กน้อยหลินโฮ่วงก็ปิดแชทตรงไปสาขาของศาลาสมบัติเพียงลำพัง หลังซื้อสำเนาข้อมูลโดยละเอียดเกี่ยวกับสนามรบโบราณใกล้ๆหลินโฮ่วงก็เริ่มดำเนินการอย่างระมัดระวัง สนามรบกว้างใหญ่นี้ชื่อว่าสนามรบมังกรหุบเหว เดิมมันเป็นสนามรบโบราณหลักที่เจ้าเทวะจากเผ่ามังกรและเจ้าเทวะจากหุบเหวสู้กัน ตอนนี้เป็นช่วงนอกเวลาต่อสู้และทางเข้าสนามรบก็ถูกจำกัดโดยเจ้าเทวะของเผ่ามังกรกับเผ่าหุบเหวให้คนที่ต่ำกว่าเทพสวรรค์สามารถเข้าไปล่าได้ เหตุผลที่สงวนไว้ก็เพื่อฝึกฝนคนเลือดใหม่ให้กับองค์กรใหญ่ต่างๆเพื่อป้องกันอัจฉริยะที่ยังไม่โตจากการเผชิญหน้ากับศัตรูที่ทรงพลังกว่า สนามรบจึงแบ่งออกเป็นชั้นนอกชั้นในและชั้นกลางมีเพียงเทพเสมือนถึงเข้าชั้นนอกได้ ชั้นในเป็นสนามรบสำหรับเทพแท้จริง ส่วนชั้นกลางคือที่ที่เทพแท้จริงขั้นสูงปะทะกัน ชั้นกลางกับชั้นในเชื่อมต่อกัน แต่ยอดฝีมือในชั้นกลางจะไม่ออกไปชั้นนอกเพื่อสู้กับเทพแท้จริงขั้นต่ำหรือกลาง ในอีกด้านหนึ่งชั้นนอกและชั้นในเชื่อมต่อกัน แต่มีทางเดียวเทพเสมือนในชั้นนอกสามารถเข้าชั้นในได้ แต่ในทางกลับกันเทพแท้จริงจากชั้นในไม่สามารถเข้าชั้นนอกเพื่อล่าเทพเสมือนได้ เป็นผลให้ในสนามรบมังกรหุบเหว ยอดฝีมือเทพเสมือนขั้นสูงสุดบางคนจะล่าแถวชายแดนระหว่างชั้นนอกกับชั้นใน บางครั้งก็สู้กับเทพแท้จริงถ้าพวกเขาพบว่าตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์ร้ายแรง พวกเขาสามารถหลบหนีไปชั้นนอกได้ทันทีเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกล่าโดยเทพแท้จริง ดูเหมือนข้าจะต้องไปแถวชั้นในก่อน ล่าไฟเทวะขั้นเจ็ดหรือแปดให้มากพอ จากนั้นค่อยเข้าชั้นกลาง เป้าหมายของหลินฮวงชัดเจน ข้าไม่รู้ว่าจะมีเทพแท้จริงขั้นสูงสุดในชั้นกลางไหม หลังอ่านข้อมูลอย่างละเอียดหลินโฮ่วงก็ส่งสำเนาให้พวกหลินซิน พวกเจ้าทั้งหมดดูข้อมูลนี้ ไม่ต้องอ่านทั้งหมดแค่อ่านข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ล่าที่พวกเจ้าจะเข้าไปก็พอ หลังจัดการหลินโฮ่วงก็หลับตาเริ่มบ่มเพาะไร้รอยต่อรอคอยการเริ่มต้นอย่างอดทนตอนแปดโมงเช้าทุกคนมาพบกันตามเวลาที่กำหนด ทุกคนเตรียมตัวเสร็จหรือยัง หลินโฮ่วงกวาดตามองทุกคน เขาสามารถสัมผัสได้ว่านอกจากหลินซวนกับเฉินเตา ทุกคนกังวลไม่มากก็น้อยรวมถึงคุณฟู่หลินซวนไม่กังวลบางทีอาจเพราะความยากลำบากตลอดหลายปีที่ผ่านมาของเขา อีกด้านเฉินเตาไม่ประมาทเพราะในฐานะเจ้าชายเขาแทบไม่เคยล้มเหลวเลยนี่ทำให้เขามีความมั่นใจอย่างมาก ส่วนคุณฟู่หลินโฮ่วงพอเข้าใจได้เหนือสิ่งอื่นใด คุณผู้ไม่ได้ใช้ความสามารถอย่างเต็มที่ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ยิ่งไปกว่านั้นหลังมามหาพิภพเขาก็ได้เห็นเทพแท้จริงจำนวนมาก ซึ่งทำให้เขาระมัดระวังตัวสำหรับหลินซินกับเสี่ยวโม่พวกเขามีประสบการณ์ต่อสู้น้อย และทั้งคู่ก็ไม่เคยไปมิติโบราณใดๆหวงอู่จือกังวลเพราะเขาเพิ่งเป็นเทพเสมือนและยังไม่เคยปะทะกับเทพเสมือนคนอื่นไม่ต้องกังวล จุดประสงค์หลักของเราคือการทำความเคยกับสภาพแวดล้อมหลินโฮ่วงให้ความมั่นใจกับพวกเขาขอข้าสรุปก่อนเฉินเตากับเสี่ยวโม่ตามจริงแล้วไม่ควรมีเทพเสมือนที่ใช้พลังกตเทพได้ในบริเวณชั้นนอกดังนั้น ข้าเสนอให้พวกเจ้าอย่าใช้พลังกตเทพเว้นแต่จะจำเป็น พยายามหาเทพเสมือนขั้นสามหรือสี่เป็นคู่ต่อสู้เพื่อฝึกไม่งั้นประสบการณ์จะไม่นำมาซึ่งผลลัพธ์นัก นอกจากนี้ข้าได้พิจารณาว่าอู่จือเองก็เป็นเทพเสมือนขั้น หนึ่งแล้วเขาคงลำบากถ้าต้องล่าคนเดียวเขายังต้องพึ่งพวกเจ้าสองคนซึ่งทำให้ข้าไม่แนะนำให้พวกเจ้าเข้าไปแถวชั้นในหลังหลินโฮ่วงพูดจบเขาก็หันไปมองหลินซินหลินซวนกับคุณฟู่หลินซิน แม้พวกน้องจะเป็นเทพเสมือนขั้นเก้าแต่ด้วยอุปกรณ์น้องการพบเจอเทพแท้จริงขั้นต่ำไม่ควรเป็นปัญหาใหญ่น้องสามารถตามอาจารย์กับต้นซวนไปในพื้นที่ชั้นในได้เพราะทั้งคู่ไม่สามารถเข้าพื้นที่รอบนอกได้ หลังจากจัดเตรียมการเดินทางของทั้งสองกลุ่มทั้งหกก็เข้าประตูมิติไปยังสนามรบโบราณเมื่อพวกเขาก้าวออกประตูมิติทั้งเจ็ดก็ปรากฏที่ทางเข้าสนามรบทันทีจากระยะไกลหลินซินเห็นกลุ่มผู้ชายจับมือกัน เดินผ่านทางเข้าพวกเขากำลังทำอะไรหลินซินมองอย่างประหลาดใจนี่เพื่อให้ทั้งกลุ่มย้ายไปยังพิกัดเดียวกันได้ถ้าไม่จับมือกันทุกคนจะถูกส่งไปยังสถานที่ต่างๆเข้าใจแล้วหลินซินพอยักหน้า แต่พลันถามเรามีทั้งเทพเสมือนกับเทพแท้จริงถ้าเราจับมือกันเราจะถูกส่งไปพิกัดเดียวกันไหมใช่เราจะถูกส่งไปชั้นในหลินโฮ่วงพอยักหน้าเทพเสมือนสามารถเข้าพื้นที่ชั้นในได้ มีแค่เทพแท้จริงที่ไม่สามารถไถเข้าชั้นนอกจากชั้นในได้ถ้าเทพแท้จริงกับเทพเสมือนถูกส่งไปพร้อมกันพวกเขาจะถูกส่งไปเขตชั้นในสาวน้อยเจ้าคงไม่ได้อ่านข้อมูลที่ข้าส่งให้สินะหลินโฮ่วงพูด ข้าอ่านแล้วนะหลินซินส่งเสียงดังข้าแค่ดูไม่ครบมีคนไม่มากที่ทางเข้าสนามรบตรงหน้าพวกหลินฮวงมีแค่สามกลุ่มทั้งหมดมีแค่เทพแท้จริง เมื่อเห็นว่ามีเทพเสมือนหลายคนในกลุ่มหลินฮวง กลุ่มอื่นก็เริ่มคุยกันเงียบๆสมาชิกหญิงของกลุ่มตรงหน้ามองหวงอู่จือกับคนอื่นก่อนลังเลและเดินมาหา ระดับอันตรายของสนามรบนี้สูงมาก พื้นที่ชั้นนอกยังโกลาหลกว่าชั้นในซะอีก ข้าเสนอว่าเว้นแต่พวกเจ้าจะเป็นเทพเสมือนขั้นสูง อย่าเข้าไปจะดีกว่า หลังนางพูดจบ นางก็จงใจหันไปมองหลินหวงผู้เป็นเทพเสมือนขั้นหกเจ้าไม่ควรเข้าไป ขอบคุณสำหรับคำเตือนเราแค่จะเข้าไปดูถ้าเกิดเรื่องไม่ดีเราจะออกมา หลินโฮ่วงตอบด้วยรอยยิ้ม เมื่อเห็นอย่างนี้นางก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยแต่ไม่พูดอะไรอีกก่อนกลับไปกลุ่มของนง ทำไมเจ้าถึงสนใจพวกมัน พวกมันแส่หาเรื่องกันเอง สมาชิกชายสยะยิ้ม ชายคนนั้นไม่ได้ใช้คลื่นเสียงดังนั้นสองกลุ่มด้านหน้าจึงมองมาด้วย แน่นอนว่าพวกหลินฮวงย่อมได้ยินชัดแต่เขาไม่สนใจสองนาทีต่อมา สามกลุ่มด้านหน้าก็ลงทะเบียนเสร็จเข้าสนามรบโบราณไปการลงทะเบียนของกลุ่มหลินโฮ่วงเสร็จสิ้นอย่างรวดเร็ว กลุ่ม เอ็น เอฟ สี่ศูนย์สี่ ผู้ดูแลมองกลุ่มหลินฮวงที่แยกเป็นสองกลุ่มและจับมือกันตรงทางเข้า ริมฝีปากเขากระตุกอย่างหน่ายใจ เด็กอีกกลุ่มที่ขุดหลุมฝังศพตัวเอง
อ่าขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดช่วยรบกวนคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ